นี่คือความรู้สึกที่คุณได้เจอคู่แท้ คุณจะรู้สึกว่าเขาหลงใหลในตัวคุณมากๆ เขามี passion ต่อคุณมากกว่าคนอื่นๆ เขาจะบอกกับคุณเลยว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะ เขาไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครเลย นอกจากเป็นกับคุณ เพราะว่าตอนแรกที่คุณกับเขาได้สานสัมพันธ์กัน มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนก่อน แล้วค่อยขยับความสัมพันธ์ไปเป็นอย่างอื่นนะคะ ค่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป แต่ในระหว่างที่คุณกับเขาเป็นเพื่อนกันเนี่ย เขาจะรู้สึกมากกว่าเพื่อนอยู่แล้ว แต่เขาไม่กล้าบอกคุณ แต่เขาจะมองดูก่อนว่า เอ๊ะ คุณรู้สึกเหมือนกับเขาหรือเปล่า เขาจะสังเกตคุณก่อน แต่เขาจะไม่บอกคุณแบบตรงๆ เขาเพิ่งจะเข้าใจทีหลังว่าสิ่งที่คุณกับเขาเป็นน่ะ มันไม่ใช่เพื่อนแน่ๆ ฉันเป็นเพื่อนกับเธอไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องเป็นมากกว่าเพื่อน แต่คุณจะมีความรู้สึกเหมือนกันว่า แม้คุณจะอยู่ห่างไกลกับเขา แต่คุณจะมีความมั่นคง มีความจริงจังแบบ ฉันจะรออะไรกับคนคน